สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านโมเดิร์นเช่นเคยนะครับ ก็จะสลับกันไปนะครับโมเดิร์นปั้นหยาทรงจั่วทรงนอร์ดิกนะครับผมหรือว่าทรงกล่องเนาะจะปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปนะครับ ว่าแบบบ้านแต่ละหลังผมจะเสนอแบบบ้านตัวไหนนะครับผมแบบบ้านหลังนี้นะครับเป็นแบบบ้านโมเดิร์นนะครับผมเป็นโมเดิร์นสาม step เนาะมีชื่อว่าแบบบ้านเชิดนภัทรนะครับ ฟังดีๆเนาะแบบบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านเชิดนภัทรนะครับ หน้าบ้านกว้าง สิบ เมตร ลึก สิบเอ็ด เมตรนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตรนะครับเนาะจากซ้ายถึงขวานะครับ สิบ เมตร แล้วก็จากหน้าจนถึงหลังนะครับ สิบเอ็ด เมตร หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตรนะครับผมฐานบ้านสูง หกสิบ เซนนะครับ หกสิบ เซน สามห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องโถง หนึ่งระเบียงนะครับ หนึ่งห้องครัว แล้วก็มีห้องเก็บของอีกด้วย หนึ่งห้องนะครับผม แบบบ้านเชิดนภัทรนะครับ เป็นเสาสำเร็จนะครับ หรือจะเป็นเสาหล่อกับที่นะครับ พี่ๆท่านไหนที่ต้องการเนาะก็ แจ้งผมนะครับว่าต้องการเสาสำเร็จหรือเสาหล่อกับที่นะครับ ว่าเสาสำเร็จกับเสาหล่อกับที่จะคนละแบบกันนะครับผมโครงสร้าง ฐานรากจะใช้คนละตัวกันนะครับผมเนาะอันนี้นะครับผม แบบบ้านเชิดนภัทรนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตรเนาะไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผมเนาะตรงนี้การตกแต่งนะครับเนาะก็จะเป็นไม้ฝาเทอร่าตีทับเกตจะมีสองสีนะครับผมก็มีสีน้ำตาลแล้วก็สีฟ้าครามทะเลนะครับผมอันนี้เป็นสีตัวอย่างที่ผม ทำให้ดูในแบบบ้านเชิดนภัทรนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ครับผมเนาะอ่านะครับตรงนี้นะอ่ะครับผม แบบบ้านเชิดนภัทรนะครับระเบียงนะครับจะเป็น เอ่อไม้นั่งเหล็กนะครับ แล้วก็ไม้เทียมนะครับ ตรงนี้นะอ่านะครับผมนะตรงนี้นะครับ ก็จะมีไฟกิ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็อันนี้เป็น ราวตกแต่งนะครับ หรือว่าเป็นระเบียงตกแต่งนะครับผมเนาะอันนี้ผมมีให้อยู่ในแบบแปลนนะครับผมฐานบ้านสูงหกสิบเซนนะอันนี้ผมหมุน ให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับได้ดูภายนอกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับว่าแปลนบ้านนั้นเป็นแบบไหนนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมปิดหลังคาลงให้พี่ๆนั้นได้ดูกัน นะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่ะ นี่คือแบบแปลนของบ้านเชิดนภัทรนะครับสามห้องนอนนะห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองแล้วก็ห้องนอนที่สามนะครับตรงนี้เป็นระเบียง เป็นระเบียงนะครับอันนี้เป็นห้องโถงนะครับอันนี้เป็นห้องครัวนะครับห้องน้ำแล้วก็ห้องเก็บของหรือเป็นห้องแต่งตัวก็ได้นะครับผมแล้วแต่พี่ๆ เอฟ ซี จะใช้เป็นห้องอะไรนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่านะครับผม บันไดสามขั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูทีละจุดทีละจุดพี่ๆ เอฟ ซี ก็ค่อยๆฟังผมไปทีละห้องทีละห้องนะครับจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับผมขนาดของระเบียงนะครับระเบียงจะมีขนาดอยู่ที่สองเมตรคูณหกเมตรห้าสิบนะครับเสาต้นนี้ถึงผนังฝั่งนี้สองเมตรแล้วก็เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับหกเมตรห้าสิบนะครับผมบันไดสามขั้นตรงตรงนี้จะเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับประตูบานใหญ่เลยนะครับบานเต็มเลยนะครับผม แล้วก็มีงานตกแต่งนี้เป็นหินทรายหินจิ๊กซอว์นะครับผมหรือจะเป็นกระเบื้องก็ได้นะครับผมเนาะ ตรงนี้นะครับเป็นขนาดหน้าต่างของบานเลื่อนสลับนะครับเลื่อนสลับซ้ายขวาได้นะครับผมเนาะ เดินเข้ามานะครับก็จะเจอกับห้องโถงเป็นรูปตัว L นะครับผมเนาะ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับหกเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สามเมตรนะครับผมแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้ก็สามเมตรเช่นเดียวกันนะครับห้องโถงเป็นรูปตัว L นะครับในห้องโถงก็จะมีหน้าต่างทั้งหมดสามไม่ใช่พูดผิดสองบานนะครับบานที่หนึ่งบานที่สองด้านที่หนึ่งด้านที่สองนะครับอันนี้เป็นประตูทางเข้า ในตัวบ้านนะครับผมเพื่อเข้าสู่มาถูในสู่ในห้องโถง <laughs> คำพูดจะลิ้นพันกันหน่อยเนาะอ่ะโอเคเอาใหม่เอาใหม่นะครับผม อันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สองนะครับแล้วก็ห้องนอนที่สามนะครับผมเนาะนอนหนึ่งนอนสองนอนที่สามผมพาเข้าไปดูห้องนอนที่หนึ่งก่อนเนาะ ห้องนอนที่หนึ่งนะครับจะมีขนาดอยู่ที่สี่เมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับผม ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สี่เมตรนะครับผมเนาะแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรห้าสิบมีหน้าต่างทั้งหมดสามบานสองด้านนะครับ บานที่หนึ่งบานที่สองแล้วก็บานที่สามด้านที่หนึ่งด้านที่สองนะครับ สองบานนี้เป็น กระจกอลูมิเนียมบานกระทุ้งนะครับกระทุ้งออกอย่างนี้กระทุ้งข้างนะครับผมเนาะเปิดปิดได้นะไม่ใช่เป็นบานฟิกนะครับผมตัวนี้จะเป็นบานกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนนะครับแบ่งสี่นะครับซ้ายกับขวานี่เป็นบานฟิกจะเลื่อนสลับอยู่ที่ตรงกลางนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่า ไปดูห้องนอนที่สองนะครับห้องนอนที่สองจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบนะครับมีหน้าต่างบานใหญ่หนึ่งบานนะครับแบ่งสี่นะครับ บานซ้ายบานขวาจะเป็นบานฟิกส่วนตรงกลางสองบานจะเป็นบานเลื่อนสลับ นะครับผมเนาะบานใหญ่นะครับไม่ต้องห่วงเลยตรงนี้นะครับ บ้านหลังนี้อยู่แล้วโปร่งโล่งสบายนะครับผมเนาะอ่าจะไม่รู้สึกอึดอัดเพราะว่า จากพื้นกระเบื้องจนถึงฝ้านะครับทำได้สูงถึงสามเมตรนะครับผมเนาะ อ่าอันนี้เป็น ห้องนอนที่สามนะครับ ห้องนอนที่สามจะมีจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับผม ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบนะครับ มีหน้าต่างหนึ่งด้านหนึ่งบานนะครับ อันนี้เป็นกระจกอลูมิเนียมแบ่งสีเหมือนกับห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองนะครับผมเนาะอ่านี่เป็นที่วางทีวีนะครับอ่ะ ผมพาไปดูในห้องครัวนะครับ ห้องครัวจะมีขนาดอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตร แล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สี่เมตรนะครับ ส่วนซิงค์ครัวนะครับ ตรงนี้จะมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้หนึ่งเมตรห้าสิบแล้วก็เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับ อยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับ ตรงนี้จะสามารถแขวน เครื่อง ใช้ครัวนะครับไม่ว่าจะหม้อกระทะหรือติดฮูดได้ตรงนี้นะครับฮูดดูดควันเนาะนะครับผมนี่เป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับนะครับ นี่เป็นประตูทางลงหลังบ้านนะครับ อันนี้เป็นประตู คือห้องเก็บของนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ไม่ต้องการห้องเก็บของนะครับ เราก็ไม่สร้างห้องตรงนี้นะครับ เราก็จะเป็นห้องครัวที่มีขนาดกว้างเลยนะครับผม แต่ตรงนี้เราทำเป็นห้องเก็บของหรือห้องแต่งตัวนะครับผมเนาะตรงนี้นะครับนะหรือจะทำเป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องก็ได้นะครับ ตรงนี้นะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่จะอยากจะ อะแดปแบบบ้านนะครับผมเนาะอ่า ตัวนี้เป็น หน้าต่างกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนสลับนะครับสองบานนะเลื่อนสลับซ้ายและขวานะครับผมสลับกันไปมาได้เนาะ นี่เป็นประตูทางเข้าห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนะครับอันนี้ ห้องน้ำของแบบบ้านเชิดนภัทรนะครับ จะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณสองเมตรห้าสิบนะครับ เป็นห้องน้ำที่กว้างเลยนะครับเนาะ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสองเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรเลยนะครับผมแยกส่วนเปียกส่วนแห้งได้นะครับผมผมแยกให้เนาะอันนี้เป็นผนังกั้นแล้วก็มีกระจก ตรงนี้นะครับ มีกระจกกั้นให้นะครับ หรือถ้าไม่เอากระจกก็แค่เราไม่ติดตั้งกระจกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเนาะอ่าแต่นี้เราจะปิดกระจกไว้นะครับเนาะอ่า ระดับนะครับต่างกันห้าเซนเนาะพื้น ห้องน้ำ ระดับละห้าเซนนะครับผมเนาะตรงนี้อ่ะด้านหลังบ้านก็จะเป็นบันไดสามขั้นนะครับผมเนาะอันนี้คือแบบแปลนของแบบบ้านเชิดนภัทรนะครับผมสามนอนหนึ่งน้ำหนึ่งครัวหนึ่งโถงหนึ่งระเบียงแล้วก็หนึ่งห้องเก็บของ นะครับผมเนาะตรงนี้นะ อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะครับแบบบ้านเชิดนภัทรเดี๋ยวผมเปิดหลังคาให้ดูเนาะเป็นโครงหลังคานะครับเป็นโครงหลังคาสาม step step บนจะเป็นมีหนึ่งขยักนะครับคือตรงนี้เนาะตรงนี้นะครับ step หนึ่ง step สองแล้วก็ step ที่สามจะเป็นตรงของระเบียงนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมเปิดปิดให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้ดูทีละตัวเนาะว่า อะไรคืออะไรนะครับ จะได้เรียกตรงกันนะครับผมเนาะ ตรงนี้เรียกว่าอาเสนะครับ อาเสจะวิ่งลัดเลาะบนหัวเสานะครับ ทุกต้นจะวางอยู่บนแผ่นเพจนะครับ หัวเสาแผ่นเพจแล้วก็วางอาเสนะครับผมอ่านะครับ พอติดตั้งอาเสเสร็จนะครับ เราก็จะมาติดตั้งดั้งนะครับ ดั้งตามด้วยอกดั้งนะครับ นี่นี่คืออกดั้งนะครับ อันนี้คือดั้งนะครับผมเนาะอ่าจากนั้นเราก็มาติดตั้งจันทัน ตัวที่ผมเปิดปิดตัวนี้เนาะเรียกว่าจันทันนะครับผม พอติดตั้งจันทันเรามาติดตั้งแปหลังคาอ่าตรงนี้เนาะพอติดตั้งแปหลังคาเราก็จะมาติดตั้งเชิงชายนะครับ ในการทำงานจริงนะครับ อาจจะติดตั้งแปค่อยติดตั้งเชิงชาย หรือติดตั้งเชิงชายค่อยติดตั้งแปนะครับ การติดตั้งเนาะระหว่างบ้านทรงปัญญากับทรงโมเดิร์นนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ ผมว่าอะไรติดตั้งก่อนอะไรติดตั้งหลังนะครับ จะมีความแตกต่างกันนะคะระหว่างโมเดิร์นกับทรงปัญญานะครับผมเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จะอยู่ในแบบแปลนก่อสร้างบ้านทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะอ่าตรงนี้นะครับ พอติดตั้งแปแล้วเราก็มาติดตั้งไม้ฝาเฌอร่านะครับ ติดตั้งไม้ฝาเฌอร่าแล้วก็มาติดตั้งแผ่นเมทัลชีตนะครับ ติดตั้งเมทัลชีตก็มาติดตั้งขอบข้างนะครับอ่าก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์เนาะเหมือนง่ายนะ เพราะว่าผมเขียนในโปรแกรมคือผมเขียนเสร็จแล้วเนาะแต่สำหรับการสร้างจริงก็ใช้เวลา สามถึงสี่ เดือน บ้านทุกหลังก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับผมเนาะตรงนี้อ่านี่คือโครงหลังคาของแบบบ้านเชิดนะครับ เชิดนภัทรนะครับผมเนาะราคาแบบแปลนนะครับจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมเนาะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมเนาะก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมตรงนี้เนาะอ่านะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมแบบบ้านทุกหลังเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดิร์นหรือทรงปัญญาทรงนอร์ดิกหรือทรงจั่วนะครับสองนอนนะครับสามนอนหรือหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องนอนนะครับ ก็มีแบบบ้านให้ได้เลือกชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ